ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ พุทธสุภาษิตเสริมมงคลชีวิตประจำวัน โกธาภิภูโต กุสลังชหาติ โกธาภิภูโต กุสลังชหาติ โกธาภิภูโต กุสลังชหาติ ผู้ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมละเลย การทำความดี ผู้ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมละเลย การทำความดี ผู้ถูกความโกรธครอบงำแล้ว ย่อมละเลยการทำความดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผม โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และข้อมูลจาก windy.com ตลอดทั้งข้อมูลจาก air4thai.com นะครับผม สภาพภูมิอากาศของบ้านเราสถานการณ์ PM 2.5 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยเราตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้า โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และยอดภูมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้บริเวณอ่าวไทย มีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม สำหรับสภาวะอากาศที่มีผลต่อ การสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้ คาดการณ์ว่าการสะสมของฝุ่นละออง หรือหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่ช่วง 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ของวันที่ 2 ธันวาคมนะครับผมโดยใส่ข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาโดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 13-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-37 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 5-13 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันครับผม คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 14-19 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด อยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 9-16 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราเลื่อนมาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคกลางและภาคตะวันออกกันครับผม สำหรับทางภาคกลางตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 34-37 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคตะวันออกกันครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับทางภาคตะวันออกนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ส่วน คลื่นลม ของทางฝั่งตะวันออก ของภาคตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นทะเลต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับผม เราเลื่อนลงมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้กันครับพ่อแม่พี่น้อง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลาและจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30-33 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง มีคลื่นสูง 1-2 เมตร เราข้ามฝั่ง มาติดตามการพยากรณ์อากาศ ของทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผมสำหรับภาคใต้ฝั่งอันดามัน คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีเมฆเป็นส่วนมาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 32-35 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น ต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร เราเลื่อนขึ้นมาติดตามการพยากรณ์อากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับพ่อแม่พี่น้อง สภาพอากาศของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาติดตาม ค่าสรุป รายงานการสรุปค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ของประเทศไทยเราในสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 นะครับผม แต่ก็เป็นข้อมูลเก่าแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผม ได้ประกาศในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ในเวลา 17 นาฬิกานะครับ เมื่อวานนี้เป็นข้อมูลจาก air4thai.com นะครับผม ได้สรุปสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ไว้ โดยมาตรฐานค่าเฉลี่ย PM 2.5 ในช่วง 24 ชั่วโมง ไม่ควรเกิน 11.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผมค่าเฉลี่ยมาตรฐานสำหรับค่าเฉลี่ย 24 ชั่วโมง ในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกา นั้นได้สรุปไว้ว่า ภาคเหนืออยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 13 พื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยมีค่าเฉลี่ยของฝุ่น PM 2.5 ตั้งแต่ 11.1 ถึง 61.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นส่วนใหญ่ ก็อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีค่าเฉลี่ย PM 2.5 อยู่ในช่วง 32.9 ถึง 75.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันตก ก็สรุปได้ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในระดับเริ่ม มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยมีค่าเฉลี่ย PM 2.5 อยู่ที่ 28.1 ถึง 78.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนทางภาคตะวันออกนั้นก็เหมือนกันครับผมส่วนใหญ่ อยู่ใน ระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีค่าเฉลี่ยของ PM 2.5 อยู่ในช่วง 31.5 ถึง 69.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยมีค่าเฉลี่ย อยู่ที่ 40.8 ถึง 75.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นอยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ 1 พื้นที่นะครับผม ก็อยู่ใน คาดการณ์ว่าเป็นจุดอยู่ที่บริเวณจังหวัดชุมพรและประจวบคีรีขันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยค่าเฉลี่ยของทางภาคใต้อยู่ที่ 20.0 ถึง 41.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับผม โดยมีการสรุปว่าพื้นที่ที่มีค่าเกินมาตรฐาน ของ PM 2.5 สำหรับประเทศไทยเราในช่วงเวลา 17 นาฬิกาเป็นค่าเฉลี่ยนะครับผม 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีการสรุปว่า พื้นที่ที่มีค่า PM 2.5 เฉลี่ยเกินมาตรฐานสำหรับประเทศไทยเรา ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาคือ โดยผลประกาศนี้อยู่ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับผมในช่วงเวลา 17 นาฬิกาได้พบว่าจังหวัดปทุมธานีกรุงเทพมหานครนนทบุรีนครปฐม สมุทรสาครสมุทรสงครามน่านพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานะครับผมจังหวัดเหล่านี้เป็นพื้นที่ที่มีค่าเกินมาตรฐานนะครับผมโดยก็มีการคาดการณ์ว่าในช่วง 1-2 วันข้างหน้านี้ปริมาณฝุ่นละอองก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหลายพื้นที่นะครับสำหรับประเทศไทยเรา เนื่องจากว่ากำลังลมมี กำลังอ่อนลงนะครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นการกระจายสภาวะของฝุ่นละอองก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวัง ในการออกมาทำกิจกรรมภายนอก สถานที่นะครับผมก็ควรมีหน้ากาก ป้องกัน PM 2.5 ใส่ติดตัวมาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของอุณหภูมิ โดยทั่วไปก็อาศัยข้อมูลจาก windy.com นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอุณหภูมิ ของประเทศไทยเราช่วงนี้ โดยภาพรวมทั้งประเทศก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับผม แล้วมาสรุปการพยากรณ์อากาศประจำวัน อาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม มีข้อควรระวังก็คือขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น และระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกควันไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยมีการสรุปไว้ว่าภาคเหนือคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส ยอดดอยคาดการณ์ว่ามีอุณหภูมิอยู่ในช่วง 5-13 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 31-37 องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ 13-19 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 14-19 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 9-16 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34-37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 18-21 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคตะวันออกคาดการณ์ว่า จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 31-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19-23 องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นตามแนวชายฝั่ง ต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นประมาณ 1 เมตรนะครับผม สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 33-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 21-24 องศาเซลเซียส เราเลื่อนลงมาติดตามการสรุปการพยากรณ์อากาศของทางภาคใต้ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออก คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิ โดยคาดการณ์ว่าจะมี ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดปัตตานียะลาและจังหวัดนราธิวาสนะครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 30 ถึง 33 อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับผม เราข้ามฝั่งมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามันครับพ่อแม่พี่น้อง หรือฝั่งตะวันตกคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียสอุณหภูมิ ต่ำสุดอยู่ในช่วง 20 ถึง 34 องศาเซลเซียสคาดการณ์ว่า จะมีคลื่นสูง น้อยกว่า 1 เมตรส่วนคลื่นในบริเวณที่ห่างฝั่งอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับผมก็ถือว่าทั้งสองฝั่ง ทั้งอ่าวไทยและอันดามันค่อนข้างที่จะมีคลื่นสงบนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 เฉลี่ย 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาของกรุงเทพมหานครนะครับผมและปริมณฑล ในวันที่ 2 โดยประกาศในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ระหว่าง ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของวันนี้ ก็พบว่าปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 เกินเกณฑ์มาตรฐานตรวจวัดได้ ในระหว่าง 39.6 ถึง 71.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของกรุงเทพมหานครก็พบว่า ปริมาณฝุ่นละออง มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับผม บทสรุปและค่าเฉลี่ย ของทาง โดยค่าเฉลี่ยของ PM 2.5 ในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้ คาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับผม เกือบจะทั่วบริเวณนะครับพ่อแม่พี่น้องของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แต่โดยภาพรวมก็ลดลงในลักษณะที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ก็ยังถือว่า ภาพรวมแล้วก็ยังมีผลกระทบต่อสุขภาพอยู่นะครับเกินค่าเฉลี่ยของค่ามาตรฐาน สำหรับค่าเฉลี่ยมาตรฐาน 24 ชั่วโมงนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยค่าเฉลี่ยมาตรฐานของ PM 2.5 ใน 24 ชั่วโมงไม่ควรเกิน 37.5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยภาพรวมของค่าเฉลี่ยของทางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็เกินนะครับผม ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ออกมาทำกิจกรรมข้างนอกก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงนะครับผมตลอดทั้งควรจะสวมใส่หน้ากาก PM 2.5 ไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่มี ผลกระทบนะครับได้รับผลกระทบโดยตรงหรือ บุคคลที่ค่อนข้างที่จะมีสุขภาพค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับเช่นพวกที่มีโรคประจำโดยเฉพาะโรคความดันโรคหอบหืด แล้วก็ โรคทางเดินหายใจด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้ ประกาศแจ้งเตือนไว้นะครับผมสำหรับวันนี้การพยากรณ์อากาศ ของประเทศไทยเรา ในช่วง ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ